มีช่องใหม่แล้วนะ ช่อง ที เอฟ Zone อย่าลืมไปกดติดตาม กดกระดิ่ง จะกดละครั้งก็ได้นะ แล้วร่วมเข้าไปพูดคุยในไลฟ์สดได้ทุกวัน ถ้าไม่ขี้เกียจนะ
อ่ะลองดูครับ อ๋อซ่อมแล้ว จักรยานติดแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่กันที่วัดอีกแล้ว
ทำไมเดี๋ยวนี้มาวัดบ่อยจัง
อ่ะก็คนเขาไม่มากันไงเราเลยมาบางคนเนี่ยก็คิดว่าการเดินห้างเนี่ยเย็นสบายกว่าตากแอร์มีของกินอร่อยบางคนก็บ้านอยู่จังหวัดอื่นไกล
อ๋อ ครับ ครับ
มาไม่ได้เราก็เลยเป็นตัวแทนที่จะต้องมาถ่ายทอดภาพเสียงและก็กลิ่นให้
กินกินกินไม่ต้อง
ออกกลิ่นไม่ต้องนะก็ถ้าใครชอบให้เราทำคลิปพาเที่ยวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
เราจะได้รู้แล้วก็จะพาไปเที่ยวบ่อยๆนะครับ
ครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามพวกเราไปเที่ยววัดพืชอุดมกันครับ
ครับผม
กินเข้าไปลูกไม่ต้องกลัวหรอกลูกไม่จับไปหรอกลูกที่บ้านมีตั้งเจ็ดตัวแล้วลูกตอนนี้เรามาถึงหน้าทางเข้า นรกวัดพืชอุดมแล้วนะครับ นี่จะมียมทูต <laughs> ยมทูตยมทูตทำหน้าเหยเกมากเลยอ่ะฟ้าใหม่พร้อมเข้าไปละ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกความห่วงใยที่ส่งเข้ามานะครับเป็นห่วงว่าเราเห็นเราไม่ใส่หน้ากากนี่ใส่นะครับใส่นี่ด้านหลังจะเป็นทางขึ้นสวรรค์นะครับป้ายนี้เขียนไว้ว่าเดี๋ยวเราอ่านคนละบรรทัดนะฟ้าใหม่
ครับ
เอาเสียงเพราะๆนะ
ครับ
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า
คนจะสวย สวยจรรยาใช่ตาหวาน
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
คนจะรวย รวยศีลทาน ใช่บ้านโต
เมื่อกี้คือทำเสียงหล่อแล้วใช่ไหม <laughs> ไปเข้านรกกันดีกว่าถึงแล้วครับสถานที่ที่คุ้นเคยวัดพืชอุดมคราวนี้เราขอไม่หยอดตู้ท่านยมบาลนะครับถ้าหยอดแล้วก็จะได้เพลงได้ยินเพลงอ่ะพิภพมัจจุราชที่นี่ชำรุดทรุดโทรมไปเยอะนะครับก็อยากจะขอเชิญอุ้ย <laughs> ตกใจมากเลยหมาป่า <laughs> อยากจะขอเชิญชวนนะครับใครที่มีโอกาสนะครับ ลำลูกกาคลองสิบสามปทุมธานี แวะมาเที่ยวมาทำบุญกันได้นะครับ บาป จ้างวานฆ่าผู้อื่น นี่ ลงไปโดน ตู้นี้เห็นมีไฟอยู่นะครับ น่าจะหยอดและติด อ่ะ เห็นไหมครับ จะมีเสียงอยู่ วังและเวงมากเลย <laughs> ไม่มีใครมาเลยนะครับ นี่ไง ตาหัวกะโหลก ติดละ ติดละ ไม่มีเสียง ปกตินี่จะลุกขึ้นมานะเนี่ย แต่ดีแล้วเนาะ วังเวงอะ หลายๆส่วนก็ยัง ปิดอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอ้ น่าเสียดายมากเลยนะครับ วัดพืชอุดมนี่อยู่มานานแล้วนะครับ มาช่วยกันอย่าปล่อยให้ มันต้องผุพังลงไปนะครับ แหว อุ้ย หน้าอกเป็นรูอะ พ่อใหม่กล้าเดินคนเดียวมั้ยเนี่ย ฮะ
กล้านะ
นั่นเหรอ
แต่ก็ไม่รู้จะเดินคนเดียวทำไม นี่ตะปู แล้วนี่เมื่อกี้เมื่อกี้
เรื่องบาปกรรมแล้วก็นรกนี่เขา มีขึ้นเพื่อให้คน หวาดกลัวการทำผิดบาป นรกมีจริงหรือเปล่านะครับ เราไม่รู้นะครับ อยู่ในใจเรานะครับ แต่ทำดีไว้ก่อนดีกว่า ใครเคยมาเที่ยววัดพืชอุดม มาเม้นบอกกันหน่อยนะครับ ว่าตอนมานั้น สถานที่นี้ยังสมบูรณ์อยู่หรือเปล่า ตอนนี้ พังหมดแล้วอ่ะ โห น่าเสียดายมากๆเลยอ่ะ พังหมดแล้ว คราวก่อนฟ้าใหม่มายังดีๆอยู่เนาะ
ยังพอใช้ได้
ยังพอใช้ได้อยู่ ตอนนี้ ค่อนข้างผุพัง อุ้ย อันนี้น่ากลัวมากอะ ดูดิ เป็นผู้หญิง นั่งหันหลังอะ เดี๋ยวปรับแสงก่อน ดูดิฟ้าใหม่ อ่ะหยอดสิ อุ้ย กลัวกลัวกลัว พอถอยมาไกลๆก่อน โอ้ โชคดีนะมีแต่เพลง ฟ้าใหม่ พ่อขนลุกอ่ะ พ่อแอบคิดในใจว่าถ้าหยอดไปแล้ว ผู้หญิงคนนี้หันหน้ามา ไปดีกว่า กลัวมากอ่ะ อันนี้เป็นบาปฆ่าสัตว์นะครับ พวกที่ฆ่าสัตว์เป็นอาชีพจะตกนรกขุมนี้ นี่ ก็ คงคล้ายๆกับทุกที่ที่เราพาไปดูนะครับ ชวนเพื่อนปล้นชิงท่านแทงฆ่าฟันฉกตีเอา นี่ เป็นขโมยปล้นนะครับ นี่เห็นไหม โครงกระดูกก็ หัวหลุดไปแล้วนะครับ ข้างในก็พังแล้ว อืม น่าใจหายนะครับ นี่คือตัว อะไร อะตัวอะไร นี่ก็เป็นเคยดูแล้วนะครับฆ่างู เป็นงู ฆ่าช้าง นี่พระมาลัยโปรดสัตว์นรกอยู่นะครับ ตอนนี้ฟ้าใหม่กำลัง อยู่ในอุ้งมือของ ของใครอะ ยักษ์ยักษ์ยักษ์ อืม เนี่ยเราเดินมาถึงทางออกแล้วครับ ส่วนใหญ่จะชำรุดทรุดโทรมแล้วก็เสียนะครับ อ่ะลองดูครับ โอ้ซ่อมแล้ว จักรยานติดแล้วนะครับ อ๋อไปไหนครับลูกพี่ สงสัยปั่นไปตลาดแน่เลย อ่ะ หมดแล้ว แล้วก็นี่คือ ต้นมักกะลีผลนะครับ ต้นมักกะลีผลที่เขาว่ามีผลเป็น หญิงสาวอะเหรอ
ครับ
มีผู้ชายไหม ลองย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ ไม่มีนะครับ มีแต่หญิงสาวนะครับ อืม ฟ้าใหม่
ครับ
พ่ออยากได้แบบนี้ที่บ้านสักต้น <laughs> อ่ะ เราออกจาก
นรก
นรกละ ด้านนอกก็ยังมีให้ดูต่ออีกหน่อยนะครับ เปรต อันนี้หยอดเหรียญด้วยอ่ะฟ้าใหม่ หยอดสิหยอด
มันยังไม่พังเลย
เออเหมือนจะพังนะ แต่ก็หยอดทำบุญ อ้าวหยอดไม่เข้าอีก อ้าว เปรต เปรตปากหมา ปากทิ่มแทงคนอื่น อ้าว นี่ไม่ใช่แค่ปากหมา หัวก็หมาด้วย ส่วนนี้อสูรกายเข็มทิ่มตามร่างกาย นักบวช ทุศีล คืออะไร ขอขอปิดไว้นะครับ โป๊นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโป๊อีก แต่ว่าที่ตัวเนี่ยจะโดนตะปูแทงไง ส่วนนี่ อสูรกายปากเท่ารูเข็ม เนี่ยปากเล็กจริงๆ อุ้ยน่ากลัว สุกรเปรตบาปพูดส่อเสียดให้ท่านแตกกัน โอ้ เดี๋ยวนี้คนไทยเป็นบ่อยเลย พวกยุยงส่งเสริมให้แตกกันน่ะให้ทะเลาะกันน่ะ <laughs> ผลัดกันถ่ายนะครับตอนนี้ น่าเสียดายนะฟ้าใหม่เนาะนรกวัดพืชอ่ะชำรุดทรุดโทรม
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ คนที่ดูอยู่นะครับถ้ามีโอกาสไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะครับ แวะมาทำบุญนะครับหยอดกันคนละนิดคนละหน่อยไหว้พระนะครับ เขาจะได้นำเงินส่วนนั้นไปทนุบำรุงแล้วก็ซ่อมแซมใหม่เดี๋ยวคลิปหน้าเราพาไปขึ้นสวรรค์บ้างดีกว่าฟ้าใหม่
ครับผม
ถ่ายละเอียดเลยนะทุกชั้นทุกขั้นบันไดเลยนะ
ครับ
อืม
ตัว
<laughs> ทำไมเราไม่อยู่ในเฟรมเดียวกันมันใช้สองกล้องอ่ะคลิปหน้ากลับมาติดตามชมกันแล้วกันครับสวรรค์วัดพืชอุดม คลิปนี้ไปละ
บ๊ายบายครับผม
ใครบ๊ายบายก่อน พ่อก่อนบ๊ายบายครับ
<laughs> บ๊ายบาย
เอ้ยพอพอต้องกล้องนั้นสิบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม